อยากมาใช้บริการที่วชิรพยาบาลต้องทำยังไง มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำขั้นตอนเข้ารับบริการของโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะคะ ลำดับแรกมาหาหมอที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลทุกครั้งนำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยนะคะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปี ใช้สูติบัตร และสำหรับชาวต่างชาติใช้พาสปอร์ตหรือวีซ่าค่ะ ติดต่อทำประวัติผู้ป่วยใหม่ที่แผนกเวชระเบียน ชั้น จี อาคารทีมังกรรัศมีโชติหรือลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่แบบออนไลน์ โดยท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยค่ะ ติดต่อพยาบาลเพื่อซักประวัติประเมินอาการ ตรวจวัดสัญญาณชีพเบื้องต้น และรับใบคัดกรองอาการ วชิรพยาบาลมีจุดคัดกรองที่ชั้น จี อาคารเพชรรัตน์ และชั้น จี อาคารทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อซักประวัติแล้วให้ติดต่อเวชระเบียนเพื่อลงทะเบียน และตรวจสอบสิทธิ์ ส่งชื่อเข้าระบบไปห้องตรวจตามใบนัด ติดต่อเจ้าหน้าที่หน้าห้องตรวจเพื่อรับบัตรคิวซักประวัติ วัดความดันโลหิต วัดส่วนสูง และชั่งน้ำหนัก โดยใช้บัตรประชาชน รอคิวเลือกซักประวัติ พยาบาลห้องตรวจซักประวัติ ที่สำคัญท่านใดมีประวัติแพ้ยา ให้แจ้งคุณพยาบาลทุกครั้ง หรือแสดงบัตรแพ้ยาที่มีอยู่ รอเข้าพบแพทย์ตามลำดับคิวที่ได้รับ กรณีท่านมีอาการผิดปกติระหว่างรอตรวจ ท่านสามารถแจ้งพยาบาลจุดที่ใกล้ที่สุดเพื่อประเมินอาการอีกครั้ง เข้าพบแพทย์รับการตรวจรักษา หลังจากพบแพทย์แล้วติดต่อยื่นเอกสารที่เคาน์เตอร์พยาบาล ติดต่อชำระค่าบริการ วชิรพยาบาล มีจุดชำระค่าบริการดังนี้ หนึ่ง ชั้น จี อาคารทีปังกรรัศมีโชติ สอง ชั้น จี อาคารเพชรรัตน์ และ สาม ชั้น จี อาคารมหาวชิราวุธ กรณีไม่มีค่าบริการ ให้ท่านปิดสิทธิ์ที่ตู้ปิดสิทธิ์ได้เลยค่ะ รอรับยาตามคิวที่แสดงบนหน้าจอ วชิรพยาบาลมีจุดรับยาดังนี้ หนึ่ง ชั้น G อาคารทีปังกรรัศมีโชติ สอง ชั้น G อาคารเพชรรัตน์ และ สาม ชั้น สอง อาคารเพชรรัตน์ ท่านสามารถชำระเงินผ่านช่องทาง แอปพลิเคชันกรุงไทย แอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย และอีกช่องทางนะคะ และนี่คือขั้นตอนง่ายๆสำหรับผู้ใช้บริการที่วชิรพยาบาลค่ะ